<laughs> ฉันสนุกจังเลยค่ะ
อืม เออ
ฮะ
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
จะส่งกระเป๋าเงินมาหรืออยากโดนแทงไปเร็ว
เออเออ
ฮะกระเป๋าค่ะ
เออ
อ๋อ อี
เออ
เขาเป็นอะไรไปน่ะ
เออโอ้
ไปกันเถอะ
เออ เอ๊ะ เอ๊ะ
เขาดูกลัวนะ เยี่ยมเลยฮ่าฮ่าฮ่าเออ
เอ๊ะ
เออแหวะ ปากเหม็นจัง
โอเคเข้าใจแล้ว เออ
รู้แล้วว่าจะทำยังไงดูสิ
ฮะ
ไปกันเถอะ
เออไม่เอาอ่ะอ่า เออเป็นความคิดที่แย่มากเลย
ฮะ ไม่เอานะอืม
เออให้ตายสิ
คนต่อไปครับ
เฮ้ยถึงตาคุณแล้วอุ๊ย ฮะ
นั่นของผมเนาะ
เออพีโร่
เดินไงทางหนีอู้หู
เห็นทีต้องจัดการเขาซะแล้วฮะเปิดประตูหน่อยฉันเองนั่นใครน่ะ เฮ้ยฉันจะเอาเค้กมาให้น่ะ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรฮะ
อยากเข้ามาไหม
โอเคเอาสิ
ดื่มชาสักถ้วยไหม
ฮะเฮ้ฉันต้องไปแล้ว
เออ ทำไมกันน่ะ
ฮ่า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 
ขอบคุณค่ะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
เออ
โอ้โอ้
โอ้ อะไรเนี่ย โอ
โอ้
้
เออไปกันเราเป็นคนแรกแล้ว
แล้วแคชเชียร์ล่ะ
อุ๊ปส์
เออ
เออ อืม
เฮ้ย
นึกอะไรออกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เออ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  เยี่ยมพี่โร่
ฮะโอ้
ดูสิ
โอ้ เป็นโซฟาที่สวยจัง ใครจะนั่งก่อน
เอาเลยจ้า
อ่าโอเค นั่งสบายเลยนะเนี่ยโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรกันเนี่ยเออไม่นะ
พร้อมนะครับ
ไม่มีทางเออเออ
เออเออ
พี่โร่ เอาล่ะเตรียมตัวก่อน หืมเยี่ยม ดีขึ้นหน่อย
อ๋อพี่ อ๋อพี่ อ๋อพี่
พีโร
โอ้ฮะลิซ่า
่ ออกไป
เออ
เราจบกัน
โอ้ไม่นะผมจะทำตามที่คุณต้องการนะ
รวมถึงฟันคุณด้วยใช่ไหม
เออ โอเค โอ้โห ไม่ยุติธรรมเลยเออ โอ้สุดยอดเลย
ตอนนี้คุณดูดีสุดๆเลยล่ะ
โอ้
ไง
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ คุณหล่อจังเลย
<laughs> ขอบคุณ
อืมนั่นมันแฟนฉันนะยะ ว้าวสนุกจัง โอ้ เจ็บจัง เอ๊ะ อะไรนะฉันมาแล้วที่รักเกิดอะไรขึ้นที่รัก ตรงนี้ โอ้ฟันมาสิที่รักเอามันไว้ใต้หมอนกันเทพธิดาฟันน้ำนมจะมาหาแล้วเอาฟันของเธอไปตอนกลางคืนแล้วให้เงินเธอกลับมา เร็วเข้ารีบนอนนะเจ้าตัวเล็ก
โอเค เอาล่ะไหนดูซิ โอ้ไงเด็กน้อยได้ฟันแล้ว ปิง ทีนี้ก็เงิน เอาล่ะ
อืม
โอ้โอ
นอนซะนะเจ้าเด็กน้อย ลุงพิโรจะเอาไปเองโอ้
น่าอายจริงๆเลย
เออ เออเดี๋ยวนะ
นั่นไม่ได้ผลหรอกนะเอานี่ไปซะ น่ารักนี่
โอ้พระเจ้า เออ
นี่สำหรับนาย บินให้สนุกล่ะ
โอ้เออ
นี่จะเป็นบทเรียนให้นาย
เออเออ เร็วเข้าสิเจ้าปีขยับสิ เออ ทำให้มันจบๆไปกันเถอะ นี่อะไรเนี่ย อืม อืม อืมโอเคโอเค เยี่ยม มันล็อก คิดแป๊บหนึ่งนะอ๋อ ค่อยๆปีนขึ้นไป ฮึบเออระวังระวัง เออ ต้องตั้งใจ อย่ามองลงไปเชียวนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้เยี่ยมเลย ไม่ได้ผลแฮะ ถ้าอย่างนั้น โอ้เจ๋ง อ่ะ อืมอืม อยู่นี่ไง ฉันเป็นคนดีจริงๆเลย ใครเป็นคนต่อไป ควรจะอยู่แถวนี้สินะ โอ้ หืม ปิดเหรอ อืม โอ้ บ้าจริง เออ โอ้ย นี่ไง ระวังหน่อย ฮะ อะไรน่ะ เออ โอ้ยอย่า เออ เออ ชิว ชิว หมาไม่ดี หมาไม่ดี โอ้ย เออ เออ ขอบคุณพระเจ้าออกมาได้แล้ว เออ น่าอายจัง เยี่ยมเลย โอ้ ถึงแล้วนี่นะ หืม เฮ้เฮ้ กล้าเข้าไว้ โอ้โห ฉันเหมือนซานต้าเลย หืม ซานต้าผอมกว่าฉันไหมนะ โอ้ เอาละ ลุยกันเลย หืม เอ๊ะ เฮ้ย เนื้อ โอ้ พระเจ้า รีบทำให้มันจบดีกว่า หืม อืม ไหน เอาละ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนและกลับบ้าน โอ้ ยังไง
แม่ ลูกรัก แม่มาแล้ว ออกไปนะคนบ้า
โอ้ย เออ เข้าใจผิดแล้ว
ไปให้พ้นแล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
เออ ฉันก็ไม่ได้หาทำนี่นะ โอ้ โอ้พระเจ้า ฉันกลับมาแล้ว เออ
หา เกิดอะไรขึ้น นายดูแย่ชะมัด ฉันจะช่วยนายเอง
เร่ เออ โอเค บายบายนะ
หยุดนะ
เอ้ย
เอาเงินกลับไปคืนซะ
อันนี้ เออ บายบาย
งานของฉันเสร็จแล้วล่ะ
ฉันเซ็กซี่จริงๆโว้วโอ้อะไร ป้าจริง เยี่ยมโอเค อ้า หยุดสิหยุด ไหนดูซินี่อะไรเนี่ย โอ้น่ารักจังขอรูปหน่อยสิ โอ้ยเจ็บนะ นิ้วที่น่าสงสารของฉัน นี่กินแครอทไปซะ
ใครน่ะ
ไงที่รัก
ฮะ
กระต่ายกัดนิ้วฉันเราเก็บมันมาเลี้ยงกันเถอะนะ
อะไรนะ
เอาล่ะไปนอนดีกว่า
หืม ฮะฮะ กระต่าย ฉันหลับอยู่นะออกไปซะ โอ้พระเจ้า
ฮะมีอะไรงั้นหรอ นี่มันอะไรกัน
จะแก้มันเดี๋ยวนี้แหละมาดาม ที่สำคัญคือต้องตัดเฉพาะส่วนเกินออกไป และตอนนี้ ฮึบเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะชัยโย
ฟันของเสือเขี้ยวดาบแมมมอธ ลิซ่า
แครอทอีกนิดนึงได้อีกนิดนึง
หืม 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 ที่รักพอได้แล้วมั้ง
ฮะ
โอ้พระเจ้า ที่รักฟันของเธอมัน
โอ้ไม่นะ ฮะ เอามาให้ฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้เลย โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ
หืม
เอาละอืดเร็วสิ ลิซ่าอย่าขยับนะ
เออ
มันได้ผล เออ
ครั้งต่อไปขอนุ่มนวลกว่านี้นะ
กระต่ายตัวโปรดของฉันหนีไป ได้โปรดนำมันกลับมาคืนที
อืมหือ
เยี่ยม ทั้งหมดเป็นเพราะเขา
หืม
บ้าจริง เอามาให้ฉันนะ โอ้ ฉันหิว
ลิซ่าที่รักทำอะไรกันน่ะ เจ้ากระต่าย ไปกันเลย
ขอบคุณมากๆเลย โอ้คิดถึงเธอจังเลย กลับมาอยู่บ้านนะ
หมอครับ พวกเรามีปัญหานิดนึง
โอ้ จะแก้ไขให้เดี๋ยวนี้แหละ
โอเค
โอเค
เข้าไปเลย
โอ้ พี่โรฉันกลัว
ที่รัก มันจะต้องโอเค
มันปลอดภัยแน่นอน อย่างนั้นแหละ เรียบร้อย
โอ้ เยี่ยมมาก
แล้วฟันฉันเป็นไง
หา
เฮ้อ
มีอะไรผิดปกติ
เออดูเองแล้วกันนะ
เอ๊ะ น่ารักจัง